สวัสดีจ้า อยู่ดีมีแซ่บเด้อจ้าเด้อ นี่คือ รถเมล์รถเมล์ นั่งรถเมล์ไปในเมือง มีนัด ซื้อของไปธุระไป ไปอิหยังก็ได้เนาะ ที่ว่า เป็นในเมืองอะเนาะ <chuckles> ไปในเมืองก็สามารถที่จะไปเฮ็ดหยังก็ได้เนาะ <chuckles> เออ ก็นั่งรถเมล์ นี่เป็นเวลา ขณะนี้เป็นเวลา เอ่อ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที บรรยากาศของประเทศ Germany เด้อจ้ะเด้อนี่เด้อ เอ่อ เป็นเส้นทางที่ สาวปอพรานนั่งรถเมล์ไปในเมือง นั่งรถเมล์ไปในเมือง มันก็จะ บ้านเมืองมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะเด้อนี่ บ้านเมืองของประเทศ Germany นะ เราก็นั่งรถเมล์ไป ก็จอด ถามว่ารถเมล์ก็ดีบ่ ดี มีคนขับให้ ก็ดีแหน่บ่ดีแหน่อะเนาะ เออ อันนี้ก็คือสถา อ่า อิหยังรึ ป้ายจอดรถ ป้ายจอดรถ ที่ขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย สี่ป้ายแล้ว สี่ป้าย สี่ป้ายรถเมล์ อันนี้คือ Finkbeiner Finkbeiner นี่ก็คือร้านขายเครื่องดื่มเด้อ พวกขายน้ำอัดลม ขายเบียร์ ขายไวน์ ขายเครื่องดื่มว่าซั่นเถาะไป เอาเนาะ มีดอก ดอกไม้ ดอกไม้ริมทาง แล้วก็นี่คือ เอ่อ ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมัน มีโบสถ์ ไปในเมืองนี่ไปได้สองทาง เอ่อ สำหรับรถคันนี้ เอิ้นว่าสายแปดสี่ สายแปดสี่นี่ก็คือมันมีสองสาย สายแปดสี่ธรรมดา ธรรมดาก็คือมันสิผ่าน เอ่อ สถา สถานีรถไฟ แต่ถ้าเป็นสายแปดสี่ X นี่ที่ข้อยกำลังนั่งอยู่นี่ มันก็จะผ่านเส้นในเมือง เพราะฉะนั้นก็มีรถผ่าน มีรถผ่านอยู่สองสาย แต่ว่าอีกสายเทิงๆไปก็มีอีกสองสาย แต่ว่าเดิน เดินไกลบ้านหน่อยหนึ่ง นี่คือป้าย ป้าย ป้ายรถเมล์เด้อนี่เด้อ อืม แล้วก็มีห้าง เมืองนอย Ulm นี่มีห้างเด้อ เป็นคนไทยบ่ บ่แม่น หน้าตาคือคนไทย มานั่งข้างข้างข้ามกับข้อย แต่ข้อยบ่ได้ถ่ายรูปเลาดอก เนาะ อะ มื้อนี้ก็วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปี สองพันยี่สิบห้า เด้อ เป็นมื้อที่ เอ่อ ใจจดใจจ่อว้าวุ่นวุ่น ว้าวุ่น ว้าวุ่นอีกมื้อหนึ่งเด้อ <laughs> เพราะว่าเมื่อวานนี้ เออ จากการที่มาทำ YouTube นี่เด้อ มาเฮ็ด YouTube มันก็ มันเฮ็ดให้เราเห็นหลายอารมณ์เด้อ เห็น เฮ็ดหลายอารมณ์ของเราเองนี่ล่ะ มีความอยากเป็นตัวตั้ง ตะ ต่อจาก ต่อจากความอยาก ต่อจากนั้นก็มีสารพัดอารมณ์ตามมา <laughs> เราสิทันมันบ่ เราสิทันมันบ่ เออ แล้ว แล้วก็อารมณ์ที่เกิดขึ้นนี่มันก็เกิดจากสิ่งแวดล้อม สิ่งที่ปรุงแต่ง เช่น ปรุงว่าเมื่อเข้ามาในอยู่ใน เอ่อ YouTube แล้วคุณจะต้อง เอ่อ มีผู้ติดตามคุณ หนึ่งพัน นะ แล้วในช่วง หนึ่ง ปี คุณจะต้องให้มี อ่า เพื่อนของคุณน่ะมา อ่า ร่วมชมคลิปหรือไลฟ์สดมาทักทายหรือคลิปสั้นคลิปหยังเนี่ยให้ได้ สี่พัน ชั่วโมง <laughs> ข้อยก็ศึกษาเรียนรู้มาตลอดแล้วเด้อ อันนี้ก็ต้อง เข้ามาได้ก็ต้องขอขอบคุณเว้าแล้วเว้าอีกเด้อ อย่าเบา อย่าฟ้าวเบื่อ คือที่ถูกเอ่ยชื่อก็อย่าด่วน อย่าด่วนรังเกียจเด้อ <laughs> ก็คือเพนช่องเพน เพนเยอรมันมาแล้วนี่ คนนี้แหละเป็นคนต้น คนต้นให้สาวประพานได้เข้ามาเฮ็ด มาทำ YouTube อืม ถ้าสิเฮาว่านี่ก็เป็นนางฟ้าเดินดินน่ะเนาะ มีเพิ่นก็นำคณะนางฟ้าก็คือเพื่อน YouTube ของเพิ่นมาให้เรารู้จัก แล้วเพื่อนเพื่อนเพิ่นก็มาติดตามเรา เราก็ไปติดตามเพิ่น แล้วก็มี เอ่อ เทวดาเด้อ เทวดาที่เพิ่นแนะนำให้เรารู้จัก อันนี้เขาเรียกว่าเทวดาเดินดิน เอ่อ นางฟ้า นางฟ้าเดินดิน เทวดาเดินดินอีหลี คือช่วยกันได้อีหลี เราบ่ต้องไปปรารถนาเป็นเทวดานางฟ้าตอนหลังจากเราตายแล้ว เราต้องคิดว่าเราเป็นนางฟ้าเลยเนาะ นางฟ้าเนี่ยก็เพิ่นอิหยังที่มาช่วยเหลือเราได้นี่ เพิ่นภาษาเยอรมันเด้อ ภาษาเยอรมันนี่จะเห็น มีจุดจุดอยู่เทิงตัวทุกอักษรนั่นนะ อืม มันก็เดินทางมาเฮ็ดมาเรื่อยเรื่อยมันก็บ่ง่ายเด้อง่ายดอก ผู้ใดว่า โอ้ เฮ็ด Facebook เด้อ เฮ็ดโลดเฮ็ดโลดสิได้ อ่า รายได้มาโลดมาโลด ข้อยมาต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองเด้อ ได้บ่ได้นี่ ขอให้มาพิสูจน์ด้วยตัวเอง <laughs> หนึ่งปี เกือบหนึ่งปีที่ผ่านมานี่ ข้อยได้เห็นหลากหลายอารมณ์ หลากหลายการกระทำ เออ ซึ่ง เอ่อ ถ้าเรามีอายุน้อยอายุหลายมันก็ คนที่มีอายุน้อยเนี่ย เอ่อ เอ่อ มันก็มี มี มี มีได้เปรียบอยู่ เพราะว่าสุขภาพร่างกายสมองสังขารมันยังโอเคอยู่ แต่ แต่อีพวกที่ว่า โอ๊ย บ่แม่นอีพวกเด้อ ข้อยนี่แหละ อี อีแม่นี่แหละนี่ เออ นี่คือร้าน ร้านนวดเด้อ นี่ร้าน ร้านไทย ร้านนวดชื่อร้านสบาย สบายสบาย หากคุณจะนวดตัวเอง ก็ขอจงมาที่ร้านสบาย นี่ก็ นี่ก็เอิ้นว่าเมืองนอย Ulm นอย Ulm นอย Ulm เด้อ ข้อยบ่ลงบ่อนนี้ดอก ข้อยสิไปลงเมือง Ulm เมือง Ulm เมืองนอย Ulm นี่ก็อยู่คนละรัฐเด้อ มีแม่น้ำ มีแม่น้ำลา ดานูบไหลผ่าน อืม เสร็จแล้วก็เดินทางมาจนถึงเดือนสุดท้ายเด้อ มาถึงเดือนสุดท้าย พอเดือนมิถุนายน มื้อสุดท้ายคือ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ก็จะครบปี มันก็หวิดๆหวอยๆนะ เราก็เดินมาจนถึง สามพัน กว่า สามพันห้าร้อย กว่า แล้วก็เหลืออีก อีกประมาณ สี่ร้อย กว่าชั่วโมง ปรากฏว่าถ้าเราสิเดินไปเลาะกอกอมก๊อยกอมก๊อย หมู่เพื่อนก็ ก็ ก็เดินมาจนพากันเมื่อยล้าพอสมควรแล้วนะ แต่ก็ลุ้นอยู่นะ ลุ้น ลุ้นยังช่วยเหลือกันอยู่ จนว่า นี่ป้ายรถเมล์อีกป้ายหนึ่ง จนว่ามาถึง เหลือ สี่ร้อย กว่าชั่วโมงใน ในสองอาทิตย์กว่าๆสุดท้ายนี่ โอ๊ย เจ้าเอ๋ยก็มีเทวดา มีเท มีนางฟ้า เอาเป็นว่าอีกกลุ่มหนึ่ง มีนางฟ้าอีกกลุ่มหนึ่ง นางฟ้าที่เราเห็นเป็นตัวเป็นๆน่ะก็คือ นะ ขอ ขอเอิ้นว่าเด้อ เพิ่น ให้เพิ่นเป็นแม่ทัพในช่วงโค้งสุดท้ายนี้เลยแหละ ก็คือคุณเกษรา เกษราจากอเมริกา พอเพิ่นเห็นเรา แล้วก็ว่าเห็นชั่วโมงเหลือเวลาอีกนิดหน่อย เพิ่นก็รวมพลคนช่วยเหลือกัน ครอบครัว YouTube เพิ่นก็ไลฟ์สดเจ้าเอ๋ย เพิ่นไลฟ์สดเด้อ เพิ่นก็จะไปเที่ยวฟลอริดานำ เพิ่นบ่ได้หลับบ่ได้นอนเลย เอ่อ เอิ้นหมู่เอิ้นเพื่อนเข้ามา จากที่ข้อยไลฟ์สดบ่มีคนใดเข้ามาเบิ่งเลย ก็มีเพิ่นนี่แหละ เนี่ย เข้ามา มาช่วย เอิ้นหมู่เอิ้นเพื่อนเข้ามา สมาชิกเข้ามา ตัวเพิ่นก็ว่านั่งเฝ้านอนเฝ้า มีหลายคนเด้อ มีหลายคนหมู่เพื่อนนี่ นี่ นี่แม่น้ำดานูบเด้อ แม่น้ำดานูบ เป็นแม่น้ำที่กั้นเขตระหว่าง อ่า สองรัฐ คือรัฐบาเยิร์นกับรัฐบาเดนเวิร์เทมแบร์กเด้อ อยู่ทางภาคใต้ของ germany เด้อ เว้าให้ฟัง เว้าให้ฟัง เสร็จแล้วเพิ่นก็ตีฆ้องร้องป่าว ตัวเพิ่นเองนี่ เพิ่นก็บอกว่า โอ๊ย อยากให้พี่ละออนี่ผ่านให้ได้ เพราะว่าถ้าบ่ผ่านนี่เพิ่นก็สิว้าวุ่นใจเนาะ มัน มันบ่มีความสุขแน่นอนเด้อ ปรากฏว่าเพื่อนหมู่เพื่อนเพิ่นที่ คือ คือเขาบ่รู้นะ หมู่เพื่อนเขาบ่รู้เรา เราบ่รู้จักกลุ่มใดสิมาช่วยเราได้ เราบ่รู้ดอก ถึงเรารู้เราคุยได้ ลางเทื่อเขาก็บ่เข้าใจ บ่รู้สิช่วยจั่งใดนะ แต่ถ้ามีคนไปบอกไปเล่าไปเอิ้นไปชวน เขาก็เข้าสิ สิเข้ามาช่วยเรา หั้งแต่ว่าถ้าปกติธรรมดา อย่าไปหวังว่าไผสิมา มารุมมาตุ้มช่วยเราให้ อย่างเช่น เราได้พันชั่วโมงหรือบ่กี่ชั่วโมงนี่ เขาก็บ่มาช่วยเราดอก อันนี้เราก็ต้องไปหาเขา เขาก็ต้องมาหาเรา สะสมชั่วโมงไปเรื่อยเรื่อยจนกว่าว่าบัตรสุดท้ายนี่แหละ บัตรสุดท้ายถ้าเรามีปัญหา <coughs> ถ้าเรามีปัญหา หรือมีบุญวาสนา ก็สิมีคนเข้ามาช่วยเรา นี่ <coughs> ในสามมื้อนี้ คณะครอบครัวของยูทูบเบอร์นี่ก็เข้ามาช่วย เพิ่นเข้ามาช่วยเรา นี่เด้อเมือง Ulm เด้อ เมือง Ulm เนี่ยก็จะมีโบสถ์ที่สูงที่สุดในโลกนั่น เห็นยอดว้อยๆอยู่นั่น นี่นี่นี่โบสถ์นะ เข้ามาช่วยเรา เสร็จแล้วก็ ช่วยก็ช่วยแหล้วเนาะ เราก็เลยได้รับการช่วยเหลือในสี่มื้อนี้ จากสี่ จากเหลือสี่ร้อยกว่าชั่วโมงนี่ ปรากฏว่าเหลืออยู่ห้าสิบ เหลืออยู่ห้าสิบกว่าชั่วโมง พอเหลือห้าสิบกว่าชั่วโมง เหลือห้าสิบกว่าชั่วโมง ก็เลยลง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  ลงไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนรถเมล์คันใหม่ เหลือห้าสิบกว่าชั่วโมงเจ้าเอ้ย นี่ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เหลือห้าสิบกว่าชั่วโมง มันก็น่าลุ้นนะนะ มันก็น่าลุ้น มันก็น่าลุ้น มันก็น่าลุ้นว่า เอ่อ มื้อนี้มันน่าสิเห็น YouTube เขาน่าสิแจ้ง เขาน่าสิแจ้งตัวเลขว่าเราได้สี่พันหรือแสดงความยินดีอิหยังกับเรานี่ ปรากฏว่าเงียบจ้อยเว้ยเฮ้ย เจ้าเอ้ย เงียบจ้อย เงียบจ้อย แต่ว่าก็เนาะ เอ่อ YouTube ก็อาจจะประ กำลังประมวลผลเนาะ ก็อาจจะกำลังประมวลผลว่า เอ่อ บ่แม่นเขาก็ต้องไปเช็กไปตรวจไปสอบว่า เอ่อ ที่ว่าห้าสิบชั่วโมงที่เราสิต้องเฮ็ดต่อนี่ มันสิโอเคบ่ มันสิจั่งใดบ่ จั่งซี้จั่งซั้นเนาะ เออ เอาล่ะ เว้าแบบคือกันกับตื่นเต้นตาตกใจ <laughs> บ่ตกใจดอกจ้ะ อิหยังสิเกิดมันก็เกิดเนาะ เด้อ ขอแจ้งข่าวให้นะเทวดาและนางฟ้าที่เข้ามาหานางฟ้าละออว่าซั่น <laughs> ข้อยก็อยากเป็นนางฟ้า นางฟ้าเดินดิน นางฟ้าที่ยัง เป็นตัวเป็นๆเด้อ คำต่างๆ หรืออิหยังต่างๆนี่เขาก็เป็นคำสมมุติดอกเนาะ เราก็เอิ้นเอาหยังเอา เราก็เอิ้นว่าเราเป็นนางฟ้าก็ได้บ่เห็นเป็นหยังเนาะ <laughs> ขำๆขำๆนี่ก็คือสนามเด็กเล่นเด้อ สนามเด็กเล่นในเมือง Ulm นี่คือในเมือง Ulm นี่เข้าไปทางพู้นแล้วเป็นเมือง Ulm แล้วข้อยข้อยสิไปพู้นแหละไปสถานีรถไฟ มีนัดกับเอ่อเพนเยอรมันมาแล้ว เอ่อหรือโคชเพนเด้อเออ แล้วก็นัดกับคุณแม่น้ำทิพย์ ซึ่งเมื่อก่อนนั่นก็ได้เลี้ยงมีปาร์ตี้ต้อนรับเพื่อนของ เอ่อเพนสามีของคุณเพนเพนเยอรมันมาแล้วอะ โดยแม่น้ำทิพย์ก็เป็นคนมาทำอาหารให้ให้พวกเราเนาะโอ้ยอยู่ดีมีแซ่บกันขนาดเลยคักๆๆอ้าวรถเมล์สายห้ามาแล้วข้อยสิไปแล้วเด้อข้อยจะขึ้นรถเมล์สายห้าแล้วก็ ไปพบสมาชิกเพื่อนที่ ที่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 สถานีรถไฟ